สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้ นี่มีโอกาสแวะมาทางชุม ภูเวียงนะครับเนาะ ภูเวียงครับผมบ่ได้มาหลายมื้อนะครับ ที่มาเปิดราคาควายงามเด้อครับเด้อ คอกพ่อตู่ครับผม อำเภอหนองนาคำครับผม จังหวัดขอนแก่นเฮาเนี่ยแหละครับ มีจากตัวเดี๋ยวเราไปสอบถามเบื้องน้ำเราเลยครับไป ชมน้ำกันครับผม เรามาชมน้ำกันนะครับเนาะสวัสดีครับนี่ตู่ครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิเปิดราคาควายเนาะครับ
ครับ
เปิดจักตัวครับเมื่อนี่
เมื่อนี้เปิด3ตัวครับ
เปิด3ตัวนะครับเนาะตัวนี้ไหมครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ ถุงน่องขาวครับผมเรียบดีครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อควายตัวนี้สูงหลายปานใดครับผม
สูง138ครับ
138เนาะครับเนาะ สถานะตอนนี้ท้องว่างหรือว่าจังไดครับ
ตอนนี้ทับผ่านรอบแล้วครับจะเข้ารอบสอง
ทับพานรอบจะเข้ารอบสองนะครับเนาะ ตัวนี้ครับผมทับเจ้า
เพชรลำพู
เพชรลำพูครับผมครับ เดี๋ยวให้เบิ้งใบด้วยครับเด้อ นี่ครับผม เจ้าเพชรลำพูครับผม ครับผมมีใบมีหลอดครบเนาะครับนะ
ครับ
ผ่านรอบหรือเปล่าครับนี่
ผ่านรอบแรกครับ
นี่ครับผมผ่านรอบแรกครับ เบิ้งบันไทยด้วยครับเด้อ สวยดีครับผม คนนี้ลูกตัวที่ไหนนะครับผม
ที่สามที่สองตามไม่ฟ้อง
ตัวที่ สามในท้องนะครับเนาะนี่ครับผม ตัวนี้แม่ลูกป่ะครับนี่
ครับแม่
ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับนี่
ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาสวยเขาสวยผู้ใด
แม่ หูนะครับ
สนใจครับผม ถ้าโทรสอบถามกิ่งกลางเงตู่เลยนะครับเด้อตัวนี้เป็นสายเลยครับนี่แม่เนี่ย
ใช่นะครับ
สายโดครับผมสายเพชรอุดรนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับนี่ตัว
062ครับ
062
690
690
9647
9647นะครับเด้อ ขอตัวนี้ทับ
เพชรลำพูครับ
เพชรเจ้าเพชรลำพูครับผมผ่านรอบเลยนะครับเด้อ ทับตั้งแต่วันที่10พฤศจิกา63มื้อนี้ครับ ไล่เบิ้งนะครับ นี่ครับเด้อเบิ้งบันไทยนะครับเด้อ น้อยเบิ้งลูกความครับผมลูกตัวนี้เป็นลูกดาวเหนือ ลูกได้จากเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับเด้อเบิ้งนะครับโอ้ยเลี้ยง ยาวดีนะครับเด้อ เบิ้งครับผมเล็บแข้งเล็บขาลูก นี่ครับผม เล็บดีเล็บสวย เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาของลูกครับผมลูก แม่ลูกโคนี่ครับคมนี่ครับผม สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผมสองตัวนี่
ราคา195,000ครับ
195,000
ครับ
คันแยกได้แยกบ่
แยกครับแยก
คันแยกนี่แม่ว่าเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
แม่ว่า85,000
แม่เปิด85,000
ครับ
ที่เรียเป็นลูกเตี่ย
ครับ ลูกเปิดไว้120,000ครับ
ลูกเปิดไว้120,000นะครับเด้อนี่ อีละออกมาด้วยลูก นี่ครับ ลูกดาวเหนือครับผม ยาวดีนะครับเด้อ นี่ครับออกมาละออกมา โอ้ยควาย8 เดือนครับผมมึงด้วย ผู้ใดสนใจแบ่งตะลูกกระจัดไปเด้อครับเด้อ120,000นี่ครับแม่นี่85,000ถ้าว่ารวมกันนี่คือ 195,000ต่อรองได้บ่ครับแม่ลูกคู่นี่
ครับ ต่อรองได้ครับต่อรอง
ต่อรองได้เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามพ่อตู่ได้ครับผม อันนี้อยู่บ้านไหนครับนี่
อันนี้อยู่บ้านหนองหอยครับ
บ้านหนองหอย
อำเภอหนองนาคำ
อำเภอหนองนาคำ
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อแม่ลูกคู่นี้ครับผมราคา195,000 บาทครับเบิ้งเล็บลูกครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับผมสวยดีครับผม ตั้งเจ้าก็ดีครับผม เล็บหลังเล็บหน้าเล็บกอดดีครับผม เล็บน้อยกอดดีครับผม ตัวแม่เนี่ยก็เล็บน้อยกอดดีครับผม ทับ พานรอบเลยนะครับเด้อผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามเงี้ยตู่ได้นะครับ มีอีกบ่ครับเงี้ยตู่
ครับอีกตัวหนึ่งครับ
มีอีกแม่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปชมน้ำกันนะครับนี่ครับเล็บแม่ครับผม สวยดีครับผมเอิกบักเผาด้วยครับ ผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามได้เลยครับเด้อ เอาโอเคครับเงี้ยตู่ครับไปเบิ่งชมตัวต่อไปเด้อครับผม ผู้ใดสนใจกิ้งกลางเด้อครับแยกกับแยกเด้อครับเด้อ กันเดียวแต่ลูกกับ120,000เพิ่นห้องไว้120,000เด้อครับนี่ลูกนี่ลูกดาวเหนือครับผม ยาวก็นี่ก็รถไฟแต่นะครับ FC ครับผม นี่เด้อครับเด้อตัวนี้คือตัวที่สองครับผม ตัวนี้เป็นสายเลือดมาแต่ใส่ครับนี่
ตัวนี้ก็สายเลือดเพชรอุดรเหมือนกันครับ
ครับผมสายเลือดเพชรอุดรด้วยกันนะครับเด้อ นี่ครับผมสังเกตใบหูนะครับฟันล้ำครับ ของเงี้ยตู่ครับเบิ้งเล็บแข้งเล็บขา สถานะตอนนี้คือท้องมันบ่ครับนี่
ครับ
ทับเจ้าสันนะครับนี่ครับผมใบทับ ผ่านรอบแล้วครับสิเขารอบสองเลยนะครับด้วย FC ครับผม มีใบมีหลอดครบครับผม เจ้าสันครับผม ยาวดีครับผมยาวดีครับผมแม่นี่ตาแต้มแก้มจ้ำก้อยแม่สาวหรือว่าจังได
แม่สาวครับ
ก้อยแม่สาวด้วยครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาดีบักเผาใหญ่ดีครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามเงี้ยตู่ได้ครับผม เบิ้งบันไทยด้วยครับเด้อ นี่ครับหางยาวดีครับผม ผู้ใดสนใจครับผม ควายแม่สาว สูงเท่าไหร่ไงตู้ตัวนี้
สูง139บวก
139บวก โอ้ยาวยาวดีเด้อครับเด้อยาวดี เล็บแข้งเล็บขาเล็บน้อยกอดครับผมเล็บน้อยกอดดีครับบ่งางบ่กลางเด้อครับเด้อ FC ครับเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางโทรสอบถามยี่ตู่ได้ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
062
062
690
690
9647
9647เด้อครับเด้อควายแม่นี่ สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับเงี้ยตัว
เปิดราคา115,000ครับ
115,000นะครับเนาะ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ครับราคาต่อรอง
โอ้ใหญ่ๆครับผมใหญ่ยาวพร้อมเด้อครับเด้อมาเบิ่งตัวแท้เลยครับอยู่หนองนาคำเด้อครับเด้อ อยู่ติดกับหนองนาคำเลยเด้อครับ บ่ห่างกันครับกิโลเดียวครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำสวยดีครับควายแม่นี่ ถุงน่องขาวทุกอย่างครบสูตรนะครับควายบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
ควายบ่มีตำหนินะครับเด้อ ราคา115,000 บาท ต่อรองได้ที่ผ่านสองรอบแล้วเด้อครับเด้อ FC ท่านใดสนใจกิ่งกลางสอบถามโอ้ไงครับเด้อแม่นี่ ถ้าผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาได้ละบัดที่นี่ สิสาวให้พร้อมเนาะครับเนาะรับประกันท้องค่อยปล่อยออกไป
ครับ
ถ้าผู้ใดตกลงมาตกลงคุยราคากันแล้วนี่สาวให้พร้อมบ่ ได้ครับผมเพิ่นพร้อมที่จะเอาหมอ มาสาวเด้อครับเด้อหมอมาสาวเบิ่งให้ว่าท้องบ่ท้อง ผ่านบ่ผ่านครับผมถ้าผ่านก็คือตกลงเอากันเลยครับผม ผู้ใดได้แม่นี่ไปเป็นแม่บล็อกนี่คือสุดยอดเลยครับใหญ่ยาวดีครับผม ถึงความสูงจะบ่ถึง140เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เป็นแม่บล็อกได้คือเก่า เล็บแข้งเล็บขาสวยดีครับผม มีอีกบ่ครับเนี่ยตัว
ครับนี่ครับ
มีแค่นี้เนาะครับเนาะกัสั้นกับเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับผมครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมนะครับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงควาย ต้องติดตามนะครับผมสวัสดีครับ